ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะท่านผู้ชมสำหรับเมื่อนี้นะคะแอดมินสิเดินทางไปที่วัดภูน้อยเทพมงคลนะคะ ซึ่งเมื่อนี้นะคะทางมาดามเล่แอดเจ๊ตังค์คนภูไทบุญธรรมนำโชคนะคะ แล้วก็เอ่อเอื้อยเขียวผ้ารวยนะคะแล้วก็เอื้อยเล่นะคะ เล่พาทำพารวยเนาะค่ะเนาะเป็นทีมงานของแอดเจตังคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้สิพากันไปทำบุญนะคะ ที่วัดภูน้อยเทพมงคลนะคะท่านผู้ชม เจตังกับแฟนคลับ เอฟ ซี เคยไปถวายเก้าอี้นะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะร้อยเก้าตัวค่ะท่านผู้ชม กะสำหรับท่านใด ที่อยากจะติดตามตัวเลขนะคะ กะติดตามไปกับแอดเจตังได้นะคะกะร่วม อนุโมทนาบุญไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้สิไปไหว้เอ่อ พระธาตุนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เพิ่นสิมีงานบวงสรวง เมื่อนี้ถือว่าเฮาเอ่อมีโอกาสสิร่วมเดินทางนะคะ คือทางมาดาม กับอันเอ่ย เขียวหลายคนนะคะกะแม่น้อยแม่เน่าไปนำกันหลายคนสิร่วมเดินทางไปพร้อมกันไปทำบุญนำกันแอดเจตังก็อยากชวนแฟนคลับแฟนช่องร่วมเดินทางไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครอยากโชคดีมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดตัวเลขแล้วก็คลิปใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆดังๆนะคะ เดี๋ยวจะนำมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ไปพี่น้องไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่เอ อ๋อท่านทำบุญมาแล้วพี่เอทำบุญมาแล้ว
อ๋อ ท
พี่สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะล่ะบุญธรรมนำโชคค่ะ
บุญธรรมนำโชคครับ
อ่าจะบอกพี่เอว่าตอนนี้มาหาปู่ <laughs> ที่วันนั้นมาตรงนี้แหละพี่เออ่ะ
ำพี่เอโทรอยู่นี่ติ
โทรอยู่นี่ล่ะที่หนูให้พี่เอโทรแล้วหนูก็กลัวพี่เอแต่วันนั้น
อ๋อพอดีว่าปูมาพอดีพี่เอว่ะ
ปู่มาน่ะ
ค่ะ เพื่อบอกลำโพงขึ้น
มองไหนล่ะไม่เห็นเลยเจ๊ตัง
อ๋อเจ้าคือบ่เปิดลำโพง ลำโพงอยู่ใส่
ไมโครโฟนปิดนั่นน่ะ
เอาเสียงขึ้นเนาะ
เหลือแต่อ่าเหลือแต่พี่อะไรนะ
เจ๊หลัง
เหลือแต่เจ๊ลังยังไม่มาจะตามมาที่หลังค่ะ รอรอพี่ลังเจ๊ลังอยู่ตอนนี้ยังไม่มา
จักคนสิมาบ่มาเนาะพี่น้อง
ค่ะเขาบอกว่าเขาไปซื้อเมื่อเช้านี่อยู่แต่ก็รออยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ว่า
ครับ
ค่ะ
ตั้งพี่เอ๋ยเอ๋ยเอาเจ้า
เอาเอาเจ้าถือพวกนี้แหละกล้องข่อยกับว่านี่เพื่อถือไว้
เอาเจ้าจะอัดไหมอะเจ้าได้อัดไหมอะ
ฮะ ยังไม่ได้อัดอัดให้นะ
อ๋อ มันอัดบ่ได้แล้ว
คือบ่เห็นหน้าหึ ชัดเจนแล้วค่ะ
ได้ยินชัดเจนแล้วค่ะ
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วค่ะ
ยิน
you know stand
โอเค อ่า
ค่ะพี่เอ๋
พูดถึง เอฟ ซี ใครถูกกันมั่งเนาะก็แล้วแต่ตามวาสนาของเราอะเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ค่
จ้า
ซื้อเยอะซื้อน้อยใครถูกใครไม่ถูก
ะ
ใครคืนหรือไม่คืนก็อยู่ที่บุญวาสนาของเรานั่นแหละก็รีบสร้างรีบทำกัน จะได้หมดเวรหมดกรรมจะได้หมดหนี้หมดสิน ค่อยๆทำไปถ้าใครที่ยังไม่ถูกนะถ้าใครมีกรรมนะให้ไปแก้กรรมแบบนี้นะเชื่อ
จ้า
ถ้าเชื่อคำของพี่เอ๋ก็แล้วไม่เชื่อก็แล้วก็แล้วแต่แต่พี่เอ๋ทำแล้วมันได้ผล ให้เรา ไปทำบุญ อ่าไปที่วัดวัดใดวัดหนึ่งก็ได้เปิดโบสถ์ให้พระอาจารย์เขาเปิดโบสถ์ให้แล้วเอามือไปแตะที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดน่ะ ขอขมากรรมเอาคำสิ่งดีๆอ่ะ
ค่ะ
คำสิ่งดีๆที่เราพูดออกไปที่เราติดค้างอะไรติดค้างพ่อแม่ติดค้างครูบาอาจารย์หรือหนี้สินบุญบานบนบานศาลกล่าวไว้ที่เราลืม ก็พูดออกไปให้มันหมดสิ้นกันวันนี้ขอเป็นคนใหม่แล้วขอโชคขอลาภกลับคืนมาบุญบารมีของเราอะให้มีให้เปิดขึ้นมา และมันจะได้ผลจริงๆแล้วแนวทางที่พี่เอพี่เอจะให้ต่อไปนี้อะมันเป็น มันเป็นแบบเขาให้เป็นปริศนามาเนาะก็ช่วยกันคิดนะ
สาธุ สาธุ
อย่างที่ว่าเมื่อคืนงวดที่แล้วงวดที่ว่าให้ เจ็ดแปดห้าแล้วได้ฝันได้จับปลาแต่งวดนี้ก็ฝันได้จับปลาอีก จับปลานี้ก็คือจับปลาจับปลาจับปลาช่อน แต่ว่าได้สองมือสองตัว ตัวละ
อุ้ยเนาะเป็น
ข้างละตัว
เนาะ
ข้างละตัว นี่เป็นปู่เขาให้มาปริศนา ข้างละตัว แต่พี่เอตีออกมาแบบนี้อ่ะพี่เอตีออกมาแบบนี้ ปลาช่อนสองตัว ที่พี่จะตีเป็นแปด สองตัวก็คือเป็นสองแล้ว มือนี่ก็เป็นห้าละ
แปดสองห้าเหรอครับ
พี่จะตีเป็นแบบนี้ อ่าที่จะซื้อแบบนี้แปดสองห้าแปดห้าสองอะไรไอ้ ห้าสองแปดอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ขึ้นให้ เอฟ ซี ดูกันแล้วกันแต่พอดีพี่ถือปลาขึ้นมาสองตัวขึ้นมา ปู่ก็บอกว่าให้ไปหาย่าหน่อยย่าเรียก
ห้าแปดสอง
พี่ก็เรียกไปพี่ก็ไปหาย่าย่าก็เขียน
ห้าแปดสองห้าแปดสามมันก็ถูกหวยฉันแล้วเว้ย
ใส่กระดาษให้ เป็นห้าสองเขียนใส่กระดาษนะแล้วก็ให้พี่มาเปิดดูนะ เปิดดูแล้วมันเป็นห้าสอง แต่เลขของย่าต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะ ต้องซื้อขึ้นซื้อลงนะย่าเขียนให้ห้าสองน้องต้องซื้อกันห้าสามกับห้าหนึ่งอย่างนี้นะ แต่ของย่านี้เน้นข้างล่างอย่างเดียว
สรุปแล้วห้าหนึ่ง
ของย่านี้เน้นล่างอย่างเดียว ของปู่ขึ้นข้างบน เพราะว่าที่พี่ได้มั่นใจห้าสองแปดนี่เพราะอะไรเพราะตกท้ายปู่เขาเขียนลงในดินให้พี่ดู มันจะออกตัวนี้แหละลูกมันจะออกตัวนี้เอาตัวนี้แหละไป เขียนเลขห้ากับเลขสองกับเลขแปด
สาธุสาธุสาธุ
เป็นข้างบนถ้าปู่อ่ะถ้าผู้ชายมาบอกอ่ะเลขจะขึ้นข้างบนถ้าผู้หญิงมาบอกเลขจะลงข้างล่างแต่ให้ซื้อขึ้นซื้อลงให้กลับด้วย
สาธุ
ค่ะ
นี่แหละคือปริศนาของปู่กับย่า
ค่ะ ค่ะหาสองให้ละคนให้
อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนานะให้ซื้อขึ้นซื้อบนซื้อลง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ซื้อตัดเล่นกันอย่างงวดที่แล้วพี่เอก็ตัดเล่นนั่นละก็ซื้อก็ได้อยู่
พี่เอโชคดีเยอะไหมคะพี่เอ
ตัดเล่น ก็ได้เยอะอยู่นะได้เยอะแต่ <laughs> แต่ไม่กล้าออกสื่อ
ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะมีคนว่าขี้โม้ขี้คุยก็ว่าอีกละ
ค่ะ
เออเราก็ได้ของเราอะนะ
ไม่ว่าหรอกค่ะขอให้ถูก
แอดเจ๊ตังก็ได้ยินข่าวว่าเอ่อพี่เอถูกเป็นล้านเกือบสองล้านค่ะ
โอ้ยปวดแขนได้ป่ะนี่
อ๋อเอาพี่เอาบอกตรงๆไม่ไม่มดเท็จอะไรพี่ถูกพี่ได้เงินล้านแปด
ค่ะ
ล้านแปดโอ้โห
ล้านแปดท่านผู้
หนึ่งล้านแปด
เกือบ
ชม
แสนบาท
เกือบสองล้าน
สาธุสาธุค่ะตีข้องให้พี่เอเนี่ย
สาธุสาธุสาธุ
ซื้อ ซื้อหวยไปก็หมดเป็นแสนนะน้อง
<laughs> เดี๋ยวจะไปตีคล้องให้
ค่ะ
ตีคล้องให้เราเนี่ย
เดี๋ยวฟังเล่าให้จบก่อนเดี๋ยว
บ่ฟังก่อน
พี่ซื้อไปก็หมดไปเป็นแสนกว่า
เฝ้า
ซื้อโลดไม่จังนั้น
แล้วแต่คือมั่นใจมากไงซื้อสามเจ้าห้าเจ็ดเนี่ยซื้อซื้อเยอะกว่าเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ย ซื้อตัวละหมื่นตัวละหมื่นสามเจ้าอ่ะ
ครับ
มันเข้ากับเลขหนูพอดีเลยพี่
อืม แต่ว่าซื้อก่อนแล้วไงซื้อก่อนตั้งแต่ตอนที่ให้สัมภาษณ์ทีแรกอ่ะซื้อก่อนตั้งแต่ตอนที่ให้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 น้องลังทีแรกอ่ะให้น้องลังเสร็จปั๊บก็ไปจองไว้เลยว่าตัวนี้จะซื้อเอาเอง
จ้ะ
อย่าเพิ่งขายให้คนอื่นบอกเขาบอกลายมืออย่างนี้เลยว่าเราซื้อตัวละหมื่นไปเลย
ค่ะ
กลับด้วย ก็ซื้อบนล่างอะไรอย่างเงี้ย
ส
แฟนคลับ
มันแล้วแต่จิตของเราอะนะเราจิตของเรากำหนดแบบไหนเราก็ซื้อแบบนั้น บุญวาสนาพา
พี่เอสสรุป พี่เอคะสรุปเลขล่างอะไรคะ
จ้ะ สรุปเลขล่างย่าเขียนให้ ห้าสองแต่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงนะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ห้าสองนี่ก็ซื้อเป็นห้าสามมั่งกับห้าหนึ่งมั่ง
จ้า
สรุปแล้วคือห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเนาะพี่เอเนาะ
เพราะเลขย่ามันจะ ขึ้นกับขึ้นลง
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเนาะ
จ้าเอาเอาแบบนั้นแหละเพราะว่ามันต้องขึ้นต้องลง
จ้า
ค่ะ อันนี้เลขล่างเนาะ
ใช่ เขาว่าเขาจะมาบอกเราตรงๆไม่ได้หรอกเขาต้อง ให้เราเฉียดแต้มหนึ่งนั่นแหละเพราะถ้าบอกตรงๆบารมีแกลดลงแน่นอนแล้ว
ไม่เป็นไรปวด
ครับ
แกก็จะไม่ได้ให้อีกเราอีกนานถ้าเราแกบอกตรงๆกันอ่ะ
เจ้ากับพิงลงหันไหม
เอาใส่ขากล้องอะไหมใส่ขากล้องอะไหม
เนี่ย ก็คือ ซื้อ
ใส่ขากล้องอะไหม
เขาให้ห้าสองเนี่ยเราก็ซื้อ
เพิ่นเอามาให้เพิ่นนะคะกล่อง
ห้าสามห้าหนึ่งอย่างนี้
เอาตั้ง
ปวดแขนอันนี้
แต่ว่าล่างนะถ้าผู้หญิงมาบอกอ่ะ ผู้หญิงมาบอกนี่คือล่างอย่างเดียว ผู้ชายมาเขียนให้ก็คือข้าง
เนี่ย
เอาแค่
บนอย่างเดียว ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาอยากซื้อแบบไหนก็ซื้อแบบตัดเล่นเอา
ค่ะ เอาเส้นละเอาแต่เสียงก็ได้ว่าเป็นหยัง
ตัดเล่นด้วยเผื่อเราได้
กลางขาออก
ของอย่างนี้มันขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของ
แน
อืมตัดแล้ว
่ตัด มันไปถือบ่แม่นมันไปถือมองไอ้นี่แหมมองกดปุ่มพอดีพี่น้อง
โทรศัพท์
เพิ่นแม่นค่ะ
โอ้ยซื้อปุ่ม
สรุปตัวเลขเอาวันนี้พี่น้อง
สรุปตัวเลข
สรุปตัวเลข
แปดสองห้าบ่
พวกมันเพิ่นให้ซ้ำนี่บ่คั่น
วันไหนซ้ำนี้แปดสองห้ากับ
เนาะ แปดสองหาแต่เลขล่างเพิ่นเน้นไอ้
โอ้ยไปเป็นปิดเครื่องไปเลยว่ามันแบต
ห้า
หนึ่งห้า
เบิดบ่
หนึ่งห้าสองห้าสาม
เปิดหน้าก่อนนะสงสัยตัวนี้หนีบ
แม่นบ่ล่ะ จริงๆนะหา
แม่นแม่นแม่นอ่ะ
ตัวนี้หนีบไปแน่นี่
จริงๆนะเพิ่นให้หา
มันตัวนี้นี่
เปิดไหมไอ้เขียว
สองแต่ว่าให้ขึ้นแต้มลงแต้มนะคะท่านผู้ชม
เปิดใส่มันคือข้าง
แบตหมดบ่เอ้ย บ่เลยคือดับ
บ่ตรงนี้ถึกตรงมันนี่กระดับตัวเนาะตรงตัวล็อกมัน
ถือถือปุ่ม
นอกมันข้างไปเลยเหรอ
หมองสิ ก็ปิดเปิดไม้แต่เขียว
มันปิดตัวบ่ได้เลย
ปิดเปิดบ่ได้
อืม
บ่แม่นมันถือปุ่มอันนี้เมื่อกี้นี่
ย่านแมนอยู่
รอคราวหนึ่งรอคราวหนึ่ง
แบตมีบ่
สรุปแล้วก็คือซ้ำนี้
นี่ แบตก็มีจ้ะ
ได้หานาที
เอาของอันข่อยคือหลายแต่เกือบสิบ
เดี๋ยว
เครื่องก่อนๆ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ ห้าสองแปด ห้าสองแปดเลขล่างก็คือห้า สองแต่ว่าพี่เอบอกว่าให้ขึ้นแต้มลงแต้มก็สิเป็นห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับแอดมินขอสรุปตัวเลขนะคะของ พี เอ นะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ห้าสองแปดนะคะเป็นเลข
อันเอ้ยเขียวมือนั่นเอ้ยละอันเอ้ยพี่เอเพิ่นกระโทรมาหมองนี่บอกเอ้ยเขียว
บนนะคะท่านผู้ชมส่วนเลขล่างนะคะเพิ่นให้ห้าสองขึ้นแต้มลงแต้มก็จะเป็นห้าหนึ่งห้าสอง
หมองนี่เนาะ โชคลาภที่เพิ่นโทรมาบอกนะคะท่านผู้ชม
ห้าสามนะคะ ก็กะแอดมินก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมในคลิป
อีแม่จุดธูป
เลขมันงามแท้ยายก็มาชัดแท้น่ะ
วิดีโอถือว่าเมื่อนี้นะคะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมก็
เอาเลขหาตีนั่นแม่
ขนาด
ถือว่า
ขนาดแนมอยู่
ได้
ยังเห็นว่า
ไกลๆ
มาร่วม
หาเจ็ด
อ๋อ
ทำบุญกับ
แปดเนี่ย
ค่ะ
แอดเจตังนะคะสาธุ
อาท่านผู้ชมนะคะ
ยังเห็นอยู่
สาธุ
เดี๋ยว
จ้ะ
สาธุเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ
รอลุ้นตัวเลขด้วยกันนะคะ
ขอให้สุกูสุขคนที่เขามาติดตามขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดเจตังด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะใครชอบตัวเลขก็แคปหน้าจอไว้นะคะโชคโชคมันหมานสุกูสุขคนสวัสดี
เอาอันนั้นมานำ